คุณผู้ชมครับไม่มีความสำเร็จใดนะครับที่จะชดเชยความล้มเหลวทางสุขภาพได้เพราะฉะนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้ดีและจะมีวิธีอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับอาจารย์สุขภาพสำคัญเนาะ
สำคัญมาก
ใช่ไหมครับ
คุณเอกจะเห็นว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็ทำงานแล้วก็อยู่ในวงการให้คนเห็นหน้าจอทีวีมาหลายสิบปีทีเดียว
ครับ
อยากจะเรียนกับคุณผู้ชมว่าอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ปล่อยปละละเลย
อืม
กับการดูแลรักษาสุขภาพ
ครับ
แต่เกิดจากการที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคน enjoy eating
อืม
เป็นคนสนุกสนานกับการรับประทานเข้าสังคม ไม่มีการ
ทำงานด้วย
ทำงานหนักแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
หิวก็รับประทานทุกอย่าง
ครับ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความสุขเอ๊ะทำไมไหล่ตัวเอง แบบ
เป็นไงฮะ
มันยกไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้อะไรไม่ได้
อืม
แล้วนอนกลางคืนสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ก็คือหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น
อืม
แล้วก็เข้าห้องน้ำเฉพาะตอนช่วงนอนกลางคืนเนี่ยสามสี่ครั้ง
อืม
พูดง่ายๆว่าแทบจะแบบตื่นรายชั่วโมงเพื่อที่จะเข้าไปปัสสาวะ
ครับ
พอตกกลางวันเวลาทำงานบ่ายหน่อยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เริ่มจะไม่มีแรงละ
อืม
เหมือนแบตหมดสุขภาพตัวเองแย่มากไปหาคุณหมอครั้งแรกก็พูดถึงเรื่องที่ตัวเองเจ็บ
ครับ
หมอบอกว่าอีกไม่นานอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเป็นอัมพาต
ฮะ
แล้วก็เป็นข่าวในโทรทัศน์แล้วเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังจะเป็นอัมพาตเนื่องจากทำงานหนักและขาดการดูแลสุขภาพ
อืม เออ อืม อืมอืม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เริ่มไม่สบายใจตั้งแต่ตอนนั้น
ตกใจสินะแบบ
ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพทั้งหมดจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทราบมาว่าน้ำตาลสะสมของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถึงขั้นที่เรียกว่าคุณเป็นเบาหวานคุณเอกคุณหมอจะเรียกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปนั่งคุยเลยบอกว่า
ครับ อืม อืม
เริ่มหรือยัง ถามว่าเริ่มหรือยังถามคุณหมอเริ่มอะไร
เออ
เริ่มรับประทานยา
เออ
คุณหมอเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ร่างกายถึงกับต้องรับประทานยาเบาหวานเป็นประจำทุกวันแล้วหรือ
เบาหวาน อืม
หมอบอกว่าถ้าหากเช็คจากปริมาณน้ำตาลสะสมยิ่งศักดิ์ต้องทานยาแล้ว
ต้องเริ่มละอืม
ยิ่งศักดิ์บอกโอ้ย พอบอกทานยาเท่านั้นนะคุณเอกเราจะคิดถึงคุณแม่ของเราทันทีเลยคุณเอกคุณเอกคงไม่ทราบนะครับว่าคุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นเบาหวานรับประทานยามา
อืม
จากวันที่คุณแม่ทราบเป็นเบาหวานจนที่วันที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งคุยกับคุณเอกเนี่ย
อืม
สี่สิบกว่าปี
โอ้โห
พอรับประทานยาเบาหวานเสร็จโรคที่ตามมาอีกก็คือโรคหัวใจความดัน
อืม
ปริมาณยาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและยาแต่ละเม็ดมันก็คือเคมี
ใช่
เอกทราบไหมว่าไตของคุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ดี
อืม
เนี่ยเพิ่งออกจาก ไอ ซี ยู เมื่อสองวันนี้เองเจาะตรงนี้เพื่อฟอกไตเพราะไตเนี่ยไม่ทำงานไปเรียบร้อยเป็นไตวาย
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด
ใช่
แต่ก่อนที่ยิ่งศักดิ์จะเล่าให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสรับฟังนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมหยิบปากกาหรือหยิบกระดาษมาอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสจดหมายเลขโทรศัพท์นี้ก่อนและเดี๋ยวฟังเรื่องราวต่อนะครับหมายเลข
อืม ครับ
ศูนย์ สอ หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
อืม
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 สองหมายเลขนี้นะครับคุณผู้ชมพอคุณหมอบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าจะเริ่มทานยาหรือยัง
ครับ อืม
ยิ่งศักดิ์นึกถึงคุณแม่ตามที่เล่ายิ่งศักดิ์ถามคุณหมอต่อทันทีเลยนะครับว่ามีวิธีการอื่นไหม
อืม
คุณหมอบอกว่าวิธีการที่ทันสมัยแล้วก็เป็นปัจจุบันที่สุดก็คือการรับประทานยาตามนี้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็มีวิธีการของแพทย์ทางเลือก
ครับ
ก็คือนั่นหมายความว่าวิธีการของการรับประทานสมุนไพร
อืม
พอคุณหมอพูดแบบนี้เสร็จยิ่งศักดิ์ก็รีบศึกษาซึ่งเราก็พอทราบอยู่แล้วว่าสมุนไพรที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานได้ดีนั้นก็คือเจียวกู้หลานเพราะสรรพคุณของเจียวกู้หลานจากงานวิจัยทั้งหมดเราต้องพูดถึงจากงานวิจัยนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ จากงานวิจัยอ้างอิงอืม
จากงานวิจัยเขาจะบอกว่าช่วยระงับการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้
ครับ
ก็บังเอิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์โชคดีนะยิ่งศักดิ์ได้พบผลิตภัณฑ์นะครับ กรีนเนเจอร์ นะครับเพราะทันทีที่ยิ่งศักดิ์ศึกษาเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนผสมของเจียวกู้หลานซึ่งลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้
อืม ครับ อ๋อนี่ไง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มี
คือเจียวกู้หลานนะฮะ
ใช่แล้วก็ยังมีใบหม่อนซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย
อา อ๋อ
มีเห็ดหลินจือซึ่งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ครับ
และมีชะเอมจีนซึ่งช่วยสมานแผลแล้วก็ทำให้ผิวแผลต่างๆของเราได้แห้งเร็ว
อืม
ลดอาการอักเสบด้วยซึ่งมันเป็นสูตรเฉพาะของ กรีนเนเจอร์ ซึ่งเขาผสมทั้งหมด สี่ อย่างอยู่ในซองเดียวกัน
ครับ
มีอย.
อืม
รับรองแล้วก็มีเครื่องหมาย จี เอ็ม พี รับรองมาตรฐานการผลิต
การผลิตนะฮะ
แล้ววัตถุดิบที่ใช้ตรงนี้ สี่ อย่างก็ล้วนแต่มาจากโรงเรือนปิดซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจได้ว่ามันปราศจากเชื้อราคุณเอกคงเข้าใจนะของแบบนี้ถ้าไม่สะอาดจริงและไม่ผลิตมาตรฐานจริงเราคิดว่าเรากลัว
อืม ใช่ครับ
นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช้ตัวนี้ชงลงไปในน้ำแบบนี้คุณเอก
อ๋อ นี่ครับ น้ำร้อนเหรอครับอาจารย์
น้ำร้อน
อา ชงเป็นน้ำร้อน
เสร็จแล้วพอดื่มหมดอ่ะคุณเอกถือแก้วนิดนึง
ขออนุญาตครับผม
อยากให้คุณเอกได้มีโอกาสชิมอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกว่าพอหมดแล้วเนี่ยก็เติมน้ำร้อนต่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์ดื่มแบบนี้ตลอดทั้งวัน
อืม
แล้วก็ควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร แล้วก็ไม่รับประทานน้ำตาลไม่รับประทานแป้งมากจนเกินไปพร้อมทั้งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องออกกำลังกายด้วย
อาควบคู่ไป
ไม่เครียดนะครับและถ้าคุณหมอสั่งมาให้รับประทานยานั่นนี่นู่นอะไรนิดหน่อยเราก็ปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งไปก่อน
อืมๆ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูตัวเองปรากฏว่าสำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับส่วนตัวแล้วเราพบว่าตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดีขึ้น
อืมยังไงครับ?
ไม่ค่อยได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนเดิม
อ๋อจาก สามสี่รอบ่ต่อคืน
ใช มันก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสพักผ่อนมากขึ้นเราก็จะดูสุขภาพของเราดีขึ้นอันนี้นี่คือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค้นพบ
ครับ ครับ
อยากเรียนคุณผู้ชมนะครับ ตลอดเวลา สาม ปี อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังไม่ได้รับประทานยาสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเลยแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูแลตัวเองแบบนี้น้ำหนักตัวเองก็ไม่ได้ขึ้น
อืม อืม
และที่สำคัญควบคุมตัวเองและออกกำลังกายบ้าง และที่สำคัญอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ดื่มชากรีนเนเจอร์เป็นประจำ
ครับ
สำหรับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาพบกับคุณผู้ชมนะครับอยากบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะใช้วิธีการแบบที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ใช้
อื
คุณผู้ชมลองใช้วิจารณญาณพิจารณาดูถึงเรื่องของส่วนประกอบที่มีอยู่ในชากรีนเนเจอร์นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วคุณผู้ชมลองดู วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากให้คุณผู้ชมที่เป็นเบาหวานอยู่สัก ยี่สิบ ท่าน
อืม
ลองใช้วิธีการแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณผู้ชมจะได้รับส่วนลดพิเศษถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขอแค่ ยี่สิบ ท่านจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบ ท่านเราจะลดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจยกโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ที่ปลายสายนะคุณผู้ชมจะมีผู้ที่ให้คำตอบกับคุณผู้ชมทุกคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยทีเดียว
อ๋อ
อยากรับประทานอะไรก็ตามขอให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณยกโทรศัพท์ถามสำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากบอกคุณผู้ชมว่าผมดื่มแล้ว
ครับ
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมดูแลสุขภาพได้ดีทีเดียว
อืม
จึงอยากมาแบ่งปันประสบการณ์กับคุณผู้ชมนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมลองดื่ม ดื่มง่ายนะอาจารย์
ดื่มง่ายครับแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเท่านั้นหนุ่มๆสาวๆแบบคุณเอ
ดื่มง่าย อ่า
ก็ควรที่จะเริ่มที่จะดื่มเพื่อดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
เพราะเพราะอะไร เพราะอาจารย์ เพราะสมุนไพรเนี่ย มันคือการดูแลสุขภาพของเราซึ่งการดูแลสุขภาพทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วย
ใช่ ใช่ครับ
จำเป็นอยู่แล้ว
เพราะมันไม่ใช่ยา
ต้องอยู่แล้วอืม
แล้วมันก็ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เคมี ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกสักนิดได้ไหมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกจะได้รับส่วนลดนะครับ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ถ้าคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หกรีบยกโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ครับ รีบเลย เพราะว่าถ้าเกินจาก ยี่สิบ สายนี่เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เท่านั้นนะครับผม
ครับ
เอาละครับ หนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพของคุณนะครับ กับ กรีเนเจอร์ชานี้นะครับ
ครับ
ดื่มได้ทุกวันเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
นะครับ อ่า เป็นซองๆแบบนี้นะครับ ชงง่าย ดื่มง่าย เมื่อกี้ผมลองดื่มแล้วและที่สำคัญคือผลที่คุณจะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่ว่าผลได้รับ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราเองเนี่ยก็คือการได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
ใช่ครับก็อย่าลืมนะครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมอาหารด้วย
เนาะ
แล้วคุณผู้ชมก็หลับพักผ่อนให้เต็มที่ มั่นใจครับว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีสุขภาพดีนะครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับวันนี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับขอบพระคุณครับ นี่คือช่วง Good Choice ของเราในวันนี้ กลับไปที่รายการปกติของเราในช่วงสุดท้ายกันเลยครับ